อ๋อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องโบ
แล้วเราบอกกันเมื่อกี้เราพูดเล่นนะไม่ใช่เราซุปเปอร์บวมไม่ใช่เราพูดเล่นเรา
จ้าจ้า
แต่ว่าแบบเพรียวมากเมื่อกี้ทานโทษนะฮะตอนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเอ๊ะนึกว่าลูกเกดเมธานีมานั่งรออยู่ตรงนี้
แกล้ง โอ้โหผอมลงไปนะคะ
ผอมลงค่ะ
ระหว่างนี้ไปทำอะไรมาคะหนูเป็นอย่างนี้ผอมลงไปเยอะ
ที่ผอมลงมานี่ก็คุณแม่ช่วยด้วย
คุมอาหารหรือเปล่าฮะ
ค่ะใช่ก็ทานต้มจืดเป็นส่วนใหญ่แล้วก็
ต้มจืดอะไรคะ
ต้มจืดแกงจืดต้มจับฉ่ายต้มไก่ต้มยำอะไรพวกนี้
ฟังไว้เลยนะคะใครที่อยากจะรู้สึกว่าจะให้ตัวเองผอมลงแต่ว่ายังมีแรงอยู่ต้มจืด
ต้ม
ต้ม
ต้มจับ
จืด
จืด
ฉ่าย
แต่ว่าต้อง
แล้วก็ใส่พวกมันหมูสามชั้นลงไปเยอะ
ไม่ใช่ต้องตัดหนังทุกอย่างออก
พอดีผอม
ๆตัดหนังทุกอย่างออก
ทั้งหมดใช่ทานเนื้อล้วน
เนื้อ
แล้วก็
ค่ะ
คืออย่ามีไข
ผักใช่ไหมคะ
ใช่ผลไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเลย
หนักไปทางผักผลไม้เลยตอนนี้ยุคนี้เป็นยุคที่เราควรจะหันมาดูแลตัวเองด้วย
คือผอมแล้วสุขภาพก็ดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซูเปอร์โบเนี่ย มันเป็นยังไงคะเพราะว่าชอบฟังครั้งแรกตอนที่มันบอกว่ามีคนดู teaser แล้วบอกว่าน้องโบจะเป็นซูเปอร์โบเราก็นึกโลโหไปเกี่ยวอะไรกับอเมริกันฟุตบอลอะ
อืม ใช่มีคนคิดอย่างนี้ใช่ก็จริงๆแล้วชื่อนี้อดีเป็นคนตั้งให้นะคะซูเปอร์โบก็
ซูเปอร์โบ ค่ะ
จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากกับชื่อชุดนะคะก็เลยตั้งออกมาเพื่อที่ว่าให้ฟังดูสนุกสนุก
ง่ายๆเรียกสบายๆใช่ไหม
ง่ายๆเท่านั้นเองแล้วแต่ว่าใครจะคิดอาจจะคิดว่าเป็นซูเปอร์โบว์อย่างที่พี่อ้อมคิดก็คือว่าเป็นอเมริกันฟุตบอลนะคะบางคนก็อาจจะคิดเป็น ไปทางซูเปอร์แมน ห <laughs> รือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะแต่แล้วแต่จะคิดกัน
อย่างนั้นหรือเปล่า ก็คือแล้วแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเลยนะครับช่วงที่แล้วนะครับงานเพลงก็โอ้โหนะฮะฉลองหลักล้านกันทำงานกันค่อนข้างหนักมาก
ฉลองไปกี่ล้านนั่นนะ
หลายล้านเลยนะฮะทีนี้เนี่ยช่วงที่หยุดไปได้พักบ้างหรือเปล่าไปทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ ช่วงที่หยุดไปโบก็ได้พักนะคะเต็มที่เลยแล้วเสร็จแล้วก็มาลุยงานด้านคอรัสร้องไกด์อะไรไปตามเรื่องเหมือนที่เคยทำ
ครับ ก็กลับมาทำเหมือนเดิม
ก็กลับไปทำเหมือนเดิม
แต่เห็นว่าการทำงานแบบนี้เป็นงานที่แบบว่าเจ้าตัวชอบเป็นงานที่โบชอบใช่ไหมการที่แบบ
ชอบมาก
ไปร้องไกด์ไปเป็นคอรัสการที่อยู่ในห้องอัดมีความสุขมากใช่ไหมคะ
ชอบมากค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็คือว่า
ชอบอยู่เป็นวันๆไม่เบื่ออะไรเงี้ยครับ
นั่งได้ชอบฟังเพลงดังๆเรื่องของเรื่องแล้วก็ มันแบบว่า ไฟมันเบาะโซฟาอะไรก็จะน่านอน
สลัวสลัวตกลงไปอยู่ในห้องอัดนี้คือไปนอนเหรอทำงานเนี่ยที่อยู่นานๆเนี่ย
ก็ ไม่ไปอยู่แล้วมันจะหลับ
โอ
อยู่แล้วมันจะห้ลับ
อ๋อมันสบายเย็นสบาย
ครึ้
ชอบ
นะครับ
มอกครึ้มใจก็แผลดไปเลยหลับไป
แต่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะครับว่าไปชอบอยู่ในห้องอัดนานๆเนี่ยทำให้ได้ค้นคิดวิธีการร้องเพลงแบบใหม่มาอีกแล้วเป็นยังไงครับไหนเล่าฟังหน่อย
อันที่ว่าแบบใหม่นี่เป็นเพราะว่าตอนที่ได้เพลงมาแล้วเอามาซ้อมที่บ้านเนี่ยนะคะก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนอนร้องเพลงแล้วก็
อ่า
ครับ
เอาเนื้อเพลงขอโทษนะคะเอาเนื้อเพลงอย่างเงี้ยมานั่งดูอย่างเงี้ย
จ้ะสมมติ
แล้วบังเอิญว่าพอใกล้ๆใกล้ๆมากๆแล้วโบเป็นคนอุดหูร้องเพลงใช่ไหมคะเอานี่มาใกล้ๆปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงสะท้อนเข้ามา
ค่ะ
นี่เดี๋ยวทำให้พี่ไก่ อ่ะฮัลโหล test
ฮัลโหล test อ๋อจะมีเสียง
ไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่า
สะท้อนไม่แปลว่าเวลาโบร้องเพลงในห้องอัดก็คือต้องหาอะไรมาป้องอย่างนี้ป่ะฮะอ๋อที่บ้าน
มันจะมี ที่บ้าน จะทำค่ะทำดูก็ได้นะคะ
แล้วผลกดดันจากชุดที่แล้วเนี่ยมีไหมคะว่าชุดที่แล้วโอ้โหอย่างที่พี่ไก่บอกฉลองไปหลายๆล้านเนี่ยพอมาถึงชุดนี้โบรู้สึกตื่นเต้นกับมันไหมคะ
ตื่นเต้นที่ได้ทำแต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะได้เท่ากับชุดที่แล้วไหมเพราะว่าถ้ามัวแต่คิดงั้นก็ไม่ต้องทำงานกัน
อืม ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะบอกว่าเป็นคนไม่ได้ตั้งความหวังหรือว่าอะไรชุดที่แล้วก็ไม่ได้ตั้งเอาไว้ว่าจะได้
ใช่ เออ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
เป็นโบนัสขึ้นมา
ก็เลยเป็นคนไม่ชอบ ตั้งอะไรไว้สูงเกินไป
อืม
อย่างนั้น
แล้วอย่างคนฟังเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตั้งไหมคะว่าอ่ะแล้วงานชุดนี้อย่างชุดที่แล้วเนี่ยมีทั้งความสนุกสนุกแบบความสุขแล้วก็เศร้าไอ้ชุดนี้แฟนๆก็จะได้รับอะไรจากโบกลับไปบ้างนะคะ
ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเพลงเศร้าก็เศร้าแบบอกหักฟังกันตายไปข้างนึงเลย
โอ้โห
ใช่ไหมยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อ๋ออย่างนั้น
เราอยู่
อย่าง
งั้นเลยนะ
ตรงข้ามกันเลยนะเธอไปอยู่ข้างตายนั้นเราจะขอเป็นต่อไปเราไม่ตายไปกับ
นั้นอยู่
เธอรักเรามากเลยเรา
เธอ
ใช่
รู้สึกดีใจมาก
ส่วน เพลงเร็วก็ยังเป็นสนุกสนุกคึกคักเหมือนเดิม
วันนี้โบก็มาพูดคุยเรานะฮะกับเราถึงงานใหม่แล้วนะครับเราไปดูมิวสิกวิดีโอกันก่อนดีกว่านะครับว่าเพลงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับชื่อเพลงรักซะแล้วไปชมกันก่อนครั้บ
ค่ะ เย
นั่นคือมิวสิกวิดีโอเพลงของโบนะครับรักซะแล้วนี่
รักซะแล้วนะมีจุดเด่นอีกแล้ว
สังเกตเห็นแล้วนะฮะเป็นไมโครโฟนอย่างชุดที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเข็มตีฮะเวลาเราติดคราวนี้มันจะเป็นไฟ
<laughs> ใช่อะ เป็นไฟเป็นเริ่มที่เป็นจุดสีแดงก่อนแล้วพอเราร้องเงี้ยมันก็จะเป็นสีเด้งๆขึ้นแล้วแต่ว่าเราตะโกน
ทำ ขนาดไหนทำไมมันสื่อมาทางด้านของไมโครโฟน
มากน้อยแค่ไหน ก็คือว่า ไมโครโฟนอันเก่านี่ใช่ไหมก็สื่อเหมือนกับว่างานชุดที่แล้วเป็นการเริ่มต้นนะคะก็ใช้ไมค์เก่าหน่อย
ครับ อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็คือว่า
เกี่ยวกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวไหมอันนี้ก็เป็นไมค์ที่แบบว่าทันสมัยขึ้นมาหน่อย
ไฮเทคขึ้นมา
ไฮเทคขึ้น
และอนาคตล่ะคะไมค์ของน้องโบจะเป็นไง
ก็อย่างที่บอกค่ะกะลาร้อยรู
เป็นกะลา
กลับไปสู่
คือสูงสู่สามัญไปนะ
นะฮะ origin นี่นะฮะ
ต้องงานของซูเปอร์โบเลยนะคะมีจุดเด่นอะไรบ้างไหมคะมันเป็นตรงไหนคะ
จุดเด่นของงานชุดนี้ก็อยู่ที่ sound ดนตรีมั้งคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ หนักกว่าเดิมนะคะหนักกว่าเดิมแล้วก็มีส่วนของป๊อปร็อกเข้ามา ผสมอยู่ด้วยกับอะคูสติกร็อก
นั่นก็เป็นมิวสิกเพลงของโบนะครับก็ยังมีอีกหลายๆเพลงที่คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วกัน
ค่ะและนี่ก็คือนานาน่าดูนะคะเราก็ภูมิใจนำเสนองานใหม่งานนี้ซูเปอร์โบโบสุนิตาลีติกุลค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณโบด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ